สวัสดีครับทุกคนเสื้อสามตัวนี้นะครับเป็นเสื้อของ Palm Angels ทั้งหมดนะครับซึ่งหนึ่งในสามตัวนะฮะ มีของก๊อปนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่จะเช็คแท้เทียมของ Palm Angels จะเป็นอย่างไรฝากติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ แกะถุงกันก่อนนะฮะเวลาเราไปซื้อ Palm Angels มาเนี่ยนะครับที่ห้าง ในเมืองไทยนะครับตอนนี้เนี่ยเขามี shop ที่เอ่อ เอ็ม Quartier กับ Central Embassy นะสองที่ในประเทศไทยนะครับที่เป็น Official นะครับผมเราจะได้ถุงแบบนี้มานะฮะ นี่นะครับแล้วก็ในถุงเนี่ยเขาจะมีตรงที่ไว้หิ้วเนี่ยเขาจะแบบมีลายน้ำเป็นเขียนว่า Palm Angels แบบนี้เลยนะครับเป็นถุงกระดาษนะ เราก็ แกะถุงออกมานะครับ อ่าสำหรับ เวลาเราซื้อมานะฮะเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับเป็นใบเสร็จที่ออกจาก shop นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะใส่มาในซองแบบนี้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีเซ็นทรัลเอมบาซีนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมไปซื้อที่ เอ็ม Quartier นะเขาเพิ่งเปิด shop มาไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ จากนั้นเนี่ย ในส่วนของ เสื้อนะครับ อ่าผม ได้มาเป็นลักษณะก็คือห่อมา แบบนี้นะครับห่อมาแบบนี้นะ นี่นะครับแล้วก็จะมีเสื้ออยู่ด้านในนะครับ นะครับอันนี้ของผมเนี่ย เป็น เสื้อ Palm Angel นะครับที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะฮะเป็นรุ่นดาวแบบนี้นะครับ ในส่วนของแท็กป้ายนะครับ ที่ได้มานะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็น แท็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนะ อ่ะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ใบที่สองนะจะเป็นแท็กกระดาษประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของใบที่สามนะ อ่าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบที่สี่นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตรงนี้จะมีทั้งหมดสี่ใบนะ อ่าแล้วเขาก็จะมี ตัวที่เป็นเข็มกลัดนะเขาจะกลัดมาตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับของเจ้ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Space Star T-shirt นะครับ ลายของเขานะฮะเป็นสกรีนข้อความนะครับ Palm Angel แล้วก็มีดาวนะครับทับตรงนี้พ่นเป็นเหมือนสเปรย์สีเหลืองนะฮะแล้วก็ในส่วนของลายตรงเนี้ยเขาจะมีการทำเป็นลักษณะของกระจายสเปรย์ตรงนี้ออกมานะครับซึ่งถ้าเป็นของก๊อปอะ ดาวตรงเนี้ยเขาจะทำแบบไม่ค่อยเรียบร้อยอะนะ วิธีสังเกตง่ายๆนะในส่วนของคอเสื้อนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบ คอลักษณะที่คอแบบค่อนข้างที่จะชิดนะนะแล้วก็ในส่วนของตัว ป้ายที่คอนะครับ ตรงนี้จะมีความนูนขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นยางนะครับ เป็นเป็นยางตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ จะไม่มีการทะลุใดๆออกมานะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตะเข็บของแขนนะครับ ก็จะเป็นตะเข็บคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วน ของโลโก้ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะ เขียนว่า Palm Angel ตะเข็บด้านล่างนะครับ เป็นตะเข็บคู่นะครับ ในส่วนของด้านหลังเสื้อก็ไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆแบบนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นในส่วนของ Palm Angel Star Spray นะครับ ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะครับ แต่ว่าคลิปยังไม่จบเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการดู Palm Angel ของแท้และของเทียม นะครับ มีวิธีการดูอย่างไร ดูไม่ยากนะครับ ฝากติดตามชมในคลิป นี้หลังจากนี้ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะ เวลาเราซื้อเสื้อมาเนี่ยนะครับ ด้านในนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อจาก shop หรือเราซื้อจากร้าน resale ต่างๆ หรือเพื่อนๆที่เขาเอามาขายใน Facebook Fanpage อะไรพวกนี้นะ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเปิดตรงนี้นะครับ ด้านในเสื้อมาเนี่ย เราจะพบกับในส่วนของ บาร์โค้ดตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีบอกในเรื่องของ โค้ดมานะ คือเสื้อของ Palm Angel เนี่ยนะครับ ทุกๆตัวเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ อาร์ เอฟ ไอ ดี อ่ะ แล้วก็บาร์โค้ดอ่ะมาให้เราเช็คได้นะครับ ตรงนี้จะมีอ่าตรงนี้บาร์โค้ดหนึ่งใบนะ แล้วมีตัว tag ตัวนี้มาให้นะครับหนึ่งใบ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ของผมเนี่ยบอกเป็นไซส์ M นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะฮะ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีอีกหนึ่งใบนะ แล้วมีใบสุดท้ายอีกหนึ่งใบนะ อย่างตัวเนี้ย ผมได้มานะ ก็คือ เอ่อเป็น มิลานโนอิตาลี แต่ตัวเนี้ยทำที่โปรตุเกส อ่าตัวนี้ทำที่ประเทศโปรตุเกสนะฮะ นะบางตัวก็จะทำที่อิตาลีนะ แล้วแต่ว่ารุ่นไหนเป็นอย่างไรนะ แต่รุ่นนี้ทำที่โปรตุเกส นะ ทีนี้วิธีการเช็คนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับเพื่อนๆ เอาในเรื่องของวิธีการเช็คจากบาร์โค้ดก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะมีวิธีการดูนะครับ ตัวผ้าตัวสกรีนต่างๆ ว่าของแท้กับของเทียมมันต่างกันยังไง เดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยครับ อ่ามาดูวิธีการเช็คแท้เทียมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ วิธีการเช็คนะครับ เพื่อนๆเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะฮะ แล้วก็ สแกนบาร์โค้ดไปที่นี่นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะของนี่นะ อ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวซูมห่างๆนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะ connect อัตโนมัติ เราก็ accept cookie ไปก่อน แล้วเขาก็จะถามว่าเราเช็คก่อนหรือหลังซื้อนะ ซึ่งนี้ผมซื้อมาแล้วนะ นะครับ ซื้อที่ไหนเขาก็จะถามอีก อ่ะผมซื้อใน store นะครับ อ่ะ store ที่ไหนนะ ผมก็ซื้อที่ M Quartier อ่า นะครับ พอเราใส่ข้อมูลต่างๆไปแล้วเนี่ยนะครับ มันได้ถ่ายรูปนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะ ถ้าของแท้มันจะขึ้นมาเลยนะ นี่เป็นลักษณะนี้ นะครับ อันนี้คือลักษณะของของแท้นะ มันจะขึ้นข้อความแบบนี้มานะครับ authentic อ่ะ นะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะบอกว่า your product is authentic แบบนี้ อันนี้คือวิธีการตรวจสอบ Palm Angels ของแท้นะครับ โดยใช้การสแกนบาร์โค้ดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูนะ ถ้าเป็นเสื้อที่เป็นของก๊อป เวลาสแกนมันจะขึ้นว่าอะไร อ่ะ เดี๋ยวลองดูเพื่อนๆ อ่ะ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมทดลองซื้อมานะว่า ถ้าเป็นงานก๊อปแบบเกรด A นะ แบบชนิดที่ว่าราคาเป็นพันเนี่ย นะครับ เวลาเราซื้อมามันใกล้เคียงกับของแท้แค่ไหนนะ เดี๋ยวเอาในเรื่องของการสแกน เช็คบาร์โค้ดก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นข้อความแบบไหนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปในเรื่องของตัว detail นะ ว่าของก๊อปกับของแท้เนี่ยมันต่างกันแค่ไหน อ่ะ เหมือนเดิมครับสแกน อ่ะ ทีนี้รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะขึ้นมาเลยทีนี้ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการลงทะเบียนไปแล้ว นี่ มันจะขึ้นงี้เลยนะ ดูนะครับ sorry this product is fake คือขึ้นแบบอย่างนี้ให้เราเห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการเช็ค Palm Angels ไม่ยากเลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อที่ช็อปนะ หรือว่าซื้อที่คนที่เอามาขาย resale นะ หรือว่าจะซื้อที่ไหนก็ตามแต่ เรามีวิธีการเช็คแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยนะครับ เราจะได้ของแท้หรือของเทียมมานะ ซึ่งมันมีวิธีการเช็คได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยบาร์โค้ดนี่แหละ แต่ทีนี้เนี่ย เราเราจะมีวิธีการดูอย่างไรนะ ในเรื่องของตัวเนื้อผ้านะครับ ในเรื่องของคอ ในเรื่องของโลโก้ ในเรื่องของการสกรีนนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมี การเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ ตัวหมีนะฮะ ตัวหมีตัวนี้เนี่ย นะครับ เป็นเสื้อก๊อปเกรดโคตร A อ่ะ พูดง่ายๆ คือใส่เนี่ย แทบจะเรียกได้ว่า เหมือนหนึ่งต่อหนึ่งมากๆอ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม compare ให้ดูนะ กับ ตัวฉลามของผมนะ ที่ที่ตัวนี้ ที่เป็นของแท้จากช็อป เอ็มคอเทียนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของคอ ก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตรงโลโก้ก่อนนะ อันนี้นะครับเป็นในส่วนของของแท้นะฮะ ตัวสกรีนโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นยางจับแล้วมีความรู้สึกนูนขึ้นมา <coughs> ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับแบบนี้ ในส่วนของการกุ้นคอเสื้อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็คอคอเสื้อตรงคอยืดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปื้นใหญ่ๆหนาๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่เป็นของก๊อปเกรด A นะครับ ตัวโลโก้ตรงนี้ก็นูนเหมือนกันเลยนะ นูนเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังเป๊ะ นะครับ การกุ้นคอเสื้อมีเหมือนกัน นะครับ เรียกได้ว่าแบบแทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ สำหรับในส่วนของคอนะครับ ทีนี้ไล่มาดูในส่วนของแขนกันบ้างนะครับ อ่า <coughs> อันนี้เป็นในส่วนของของแท้นะฮะ ของแท้นะครับ ในส่วนของแขนเนี่ยก็จะมี การเดินด้ายคู่แบบนี้ นะครับ เดินด้ายคู่แบบนี้ ส่วนที่เป็นของก๊อป นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนอีกแล้วอ่ะนะครับ เดินด้ายคู่เหมือนกันเป๊ะๆเลย นะครับ อันนี้ในส่วนของแขนนะ ทีนี้มาดูในส่วนของโลโก้ตรงนี้กันบ้าง นะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ มาดูในส่วนของโลโก้ ที่เป็นสกรีน Palm Angel ในส่วนของที่เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูรอยสกรีนนะครับ ตัว P เนี่ยนะครับ ซึ่ง หางของมันเนี่ยนะครับ คมชัดทุกส่วนนะครับ เส้นเล็กเส้นน้อยเนี่ยเห็นชัดมาก หางของตัว A นะครับ มีตัวเล็กขึ้นมานะครับ ทุกตัวนะครับ มีความคมชัดเหมือนกันหมด ไม่มีการลอกใดๆ ไม่มีการสกรีนแตกนะครับ อันนี้ในส่วนของของแท้ แล้วก็ เจ้าลายสกรีนนะ อันนี้ฉลาม คมชัดมากเพื่อนๆ ดูในส่วนของตาของมันนะฮะ ในส่วนของฟันนะครับ รายละเอียดต่างๆนะ ชัดมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมใส่ประมาณสัก สองสาม ครั้งแล้วล่ะ มันก็ยัง ยังคมชัดอยู่เลยอะนะครับ ในนี้ในส่วนของ อ่าที่มันเป็นของแท้นะ ทีนี้มาดูเจ้าหมีนะ เจ้าหมีตัวเนี้ย ที่ผมทดลองซื้อมาเป็นงานโคตร A เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูโลโก้กัน เปรียบเทียบชัดๆเลยนะฮะ โลโก้นี่จะเห็นได้ชัดมาก ดูในส่วนของตัว P นะ ลายเส้นตรงนี้นะครับ หนึ่งคือมีความแตกแล้ว นะครับ ลายสกรีนไม่ได้คมมากนะฮะ ถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวขีดด้านในเนี่ยจะมีความเบี้ยวๆแล้ว หางนะครับ มีเหมือนกันนะ แต่ว่าหางเขาก็จะขาดขาดนะ นี่นะครับ นะ ลายจะแตกเห็นได้ชัดเลย แล้วตัวอ้วนกว่ากัน นะครับ แล้วก็สีก็จะแบบ ออกแบบแตกๆนะ ถ้ามองใกล้ๆนะครับ ส่วนของลายสกรีนตรงนี้นะครับ ก็ยังมีความคมนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นงานหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ ก็ยังมีความคมอยู่ นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่า มีความหมีคมอยู่นะ เออแล้วก็ผ้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของผ้าเองเนี่ย ผมบอกเลยว่า งานที่เป็นงานโคตร A เนี่ย ผ้าหนากว่าตัวที่เป็นของแท้ทั้งสองตัวที่ผมมีอีกนะ และสีของงานโคตร A นะครับ มันจะเข้มกว่าสีของงานจริงนะ นะครับ แล้วผ้าเขาหนามาก ตัวที่เป็นของโคตรก๊อปเนี่ยนะครับ โคตรก๊อป A เนี่ย ผ้าหนามาก ส่วนพี่หลามตัวนี้ที่เป็นของแท้ ผ้าจะมีความ เข้มน้อยกว่า แล้วก็ผ้ามีความบางกว่า ทีนี้เราไปดูด้านหลังบ้าง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูของของจริงก่อนนะ ของแท้ก่อนจากช็อปนะฮะ ว่า ตัว โลโก้นะครับ การสกรีนโลโก้ต่างๆเนี่ย ความคมชัดอะไรยังไงเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เห็นกันชัดๆไปเลยนะวันนี้ ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นช่องของคนไทยทำคลิปนี้เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าคนที่มีความสนใจใน Palm Angel นะครับ มาดูกันแล้วกัน นะครับ การสกรีนนะครับ เขาจะมีความคมชัด เรียกได้ว่าคมแบบ Full เอช ดี ทุกตัวอักษรเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ย แล้วเวลาเราใส่เดินนะครับ อของที่มันเป็นของแท้เนี่ย เชื่อไหมว่าตัวหนังสือมันเหมือนมันนูนขึ้นมาครับ อันนี้เรื่องจริงนะฮะ คือมัน มันเหมือนมันนูนขึ้นมา ลอยขึ้นมา และความขาวมันชัดมากนะครับ เนี่ย ทุกตัวอักษรนะ มีความคม มีความชัดหมดเลยนะครับ ในส่วนของที่มันเป็นของแท้ ทีนี้มาดูของงานโคตรโคตร A กันบ้าง อ่ะ นี่ นะครับ อ่ะ เรียกได้ว่า เกือบจะเหมือนมากๆอ่ะนะฮะเพื่อนๆ เนี่ย เพียงแต่ว่าเวลาพวกการสกรีนเขาเนี่ย เขาจะมีความแตกๆนิดนึงนะ นะครับ เขาจะมีความแตกๆนิดนึงนะครับ เนี่ย ความแตกๆนิดนึง อ่ะ ลองดู แต่เรียกได้ว่าโคตรเหมือนน่ะ นะ โคตรเหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ เนี่ย แต่เขาก็จะมีความที่แบบเขาก็จะแตกๆนิดนึง นะ แป๊บนึงครับ ขอซูมนิดนึงครับ เนี่ย ตัวหมีเนี่ยใส่ไปประมาณแค่ครั้งสองครั้งเองนะ มันเริ่มเห็นความแตกของลายสกรีนแล้ว แล้วความ จับเนี่ยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมรอยผ้าเนี่ย เนี่ยเขาจะกินลงไปในผ้าแบบนี้นะ การสกรีนของเขา แต่ไอ้เจ้าของแท้เนี่ย สกรีนมันมันหนามาก คือพูดง่ายว่าแบบ เหมือนเหมือนหมึก หรือสีที่เขาลงเนี่ย มันคมมากอะ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะ ว่ามันคมขนาดไหน คมชนิดที่ว่าอย่างนี้เพื่อนๆ ผมให้ดูตัวที่มันเป็นของแท้กันเลยนะ นี่นะครับ ในเรื่องของการสกรีนเนี่ย มันจมลงมาในเนื้อผ้ากลับเสื้อด้านในออกมาเห็นไหม รอยสกรีนจมลงมาแบบนี้เลยนะ ในส่วนที่เป็นผ้าแท้นะครับ Palm Angels ของแท้นะ รวมไปถึงในส่วนของด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะ รอยสกรีนเนี่ยจมลงมาแบบนี้เลย ทะลุเนื้อผ้าลงมาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ มาดูพี่หมีของผมมั่ง อ่ะ พี่หมีตัวนี้ที่ อ่า เป็นงานก๊อปโคตรของโคตร A นะ โคตรของโคตร A นะ เหมือนมากนะฮะ เหมือนมากนะครับ นี่ปุ๊บ รอยสกรีนไม่มีทะลุลงมาเลยนะครับ ไม่มีทะลุลงมา ด้านนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีทะลุมาเหมือนกันนะ อาจจะด้วยเนื้อผ้าของเขาหนาด้วยแหละนะครับ เนื้อผ้าของเขาหนาด้วยแหละนะครับ แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะ การเย็บตรงนี้นะครับ ในส่วนของงานก๊อป เอ เอ เนี่ย ดูลักษณะการเดินด้ายตรงนี้นะ นี่นะครับ เขาจะเดินด้ายแบบนี้นะครับ โลโก้มีเหมือนกัน เอ้ย ขอโทษ คิว อาร์ code อ่ะมีเหมือนกันนะ แต่สแกนไปแล้วอ่ะ มันบอกเลยว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ แท็กตัวเนี้ยเหมือนมาก เหมือนมากเนี่ยหนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม แต่ว่าเขามีแค่สามใบนะ และมีคำว่า made in Italy เหมือนกันเลย นี่เห็นไหมอ่ะ ไปดูพี่หลามของแท้กันบ้าง อ่ะ ไปดูพี่หลามของแท้กันบ้างนะครับ นะ พี่หลามผมนะฮะ ของแท้ การเย็บ เห็นไหม จะไม่เหมือนกันละ ตรงนี้จะเดินเข้าไปแบบงานดีมากนะฮะ แล้วก็มีโลโก้นี้มาด้วยนะครับ มีแท็กตัวนี้มาด้วยนะ นี่ แล้วก็มีนี้อีกนะครับ สาม สี่ใบตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเขียนว่า made in Italy สำหรับตัวที่มันเป็นงานพวกงานหักอ่ะ หมายถึงว่าเป็นสัตว์ตัวที่หักหักอ่ะนะครับ คิดว่าตัวเนี้ยทำจากอิตาลีนะ แต่ไอตัวที่เป็นดาวเมื่อสักครู่เนี้ย อันนั้นทำที่โปรตุเกสนะนะครับ อ่า ก็สำหรับเกร็ดความรู้ที่เอามาให้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการดูเสื้อ Palm Angel ของแท้ของเทียมนะฮะ แล้วก็เป็นการแกะห่อรีวิวให้ดูในส่วนของเจ้า Palm Angel Star Spray นะฮะ ที่ผมเพิ่งได้มาในวันนี้นะครับ แล้วเจ้าสเปรย์ Star ตัวเนี้ย มันก็มีงานก๊อปออกมาเยอะมากนะครับ แต่ก๊อปอย่างไรเนี่ยก็ ไม่เหมือนของแท้นะ ของแท้เนี่ยตัวสเปรย์ตรงนี้ นะครับ ที่เขาทำมาฟุ้งๆแบบนี้ มันเลียนแบบได้ยากมากนะครับ คือใส่เนี่ยเดินเนี่ยรู้เลยว่าไหนแท้ไหนก๊อปดูไม่ยากนะครับสำหรับตัวที่รุ่นที่มันเป็นลักษณะฟุ้งๆแบบนี้ยิ่งดูไม่ยากนะครับ จับผิดได้ไม่ยากเลยว่าไหนเป็นของแท้หรือของก๊อปนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับสาระที่ป๊าเด่นพยายามที่จะทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นในส่วนของ Palm Angels แท้เทียม นะครับ วิธีการเช็ควิธีการดูดูอย่างไร คิดว่าคลิปนี้ ทำออกมาได้ ละเอียดที่สุดในเมืองไทยแล้วมั้ง เพราะว่าไม่เห็นมีใคร รีวิวของแท้ของเทียมของ Palm Angels เลยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามชมคลิปของช่อง VinTer Story ต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย